มัน
อืม นี่ อา
อ่า
อา
มาเป็นคู่นะเอง
<chuckles> น้องเสื้อดำค่ะ
น้อง น้องรู้ไหมว่าเราถ่ายอยู
เอ่อ
นี่ครับกำลังหาอยู่ครับว่าอยู่ไหนครับ ของเชียร์คนนี้ครับ หาเพื่อนอยู่อยู่ไหน มารับหน่อยอยู่ตรงนี้นะ
และนี่ครับหัวใจสีขาวมาเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยเราไม่เรามีเอฟเฟกต์อ่ะ
ทำไมมีหัวใจหน้าจอ ทำไมมันมีหัวใจหน้าจอขึ้นมาได้อ่ะ
โอ้ย โอ้มาเพื่อการนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
นั่นสิ ไม่มีโอกาสจะจะนี่มาแล้วครับ น้องๆครับมาเชียร์ที่สนามครับ
เชียร์ทีมไหนอ่านปากได้นะครับ
เชียร์ อือหือ
อื้อฮือ นี่ขนาดอยู่มุมแคบ
แอตเต้จัดให้จริงครับ
ๆนะ โอ้โฮ
เต้จัดให้ครับนี่มาแล้วครับ
นี่โอ้ ให้สัญญาณกันเนี่ยแบบรู้กันจริง ๆ เลย โอ้โฮ
มาครับกองเชียร์ที่มาเชียร์ครับ
มาค่ะ หนูแล้วลูก ใช่ หนูแล้วลูก ดูไฟแดงไว้ลูก อา โบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ
น้องๆ
ใช่แล้ว กลุ่มหนูแหละค่ะลูกใช่ค่ะใช่ค่ะ
เชียร์ทีมอะไรครับ
เชียร์ทีมอะไรคะ มาเชียร์ทีมอะไร ใช่ ที่ดูดน้ำ หนูนั่นแหละค่ะลูกที่ใส่แว่นน่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
พี่เสื้อขาว แล้วก็มีดอกไม้สีชมพูอยู่ตรงหน้าอกนะครับ อ่า นั่นแหละครับโบกมือให้กล้องหน่อยเดินไปแล้วเดินไปแล้วเออ bye bye นั่นแหละครับ อืมแล้วเขามากับใครล่ะนั่นน่ะอ่ากิติพงษ์ใช่ไหมน่ะกิติพงษ์อ่ะเดินตามอยู่นั่นน่ะหน้าตรงเลยนี่ตรงเนี้ยเสื้อขาวกับเสื้อเสื้อเสื้อสีเทาใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละเราสองคนอ่ะหันหน้ามองกันใช่ค่ะ มองไปที่กล้องตรงประตูตรงนู้นอ่าโบกมือให้กล้องหน่อยกล้องตรงประตู นั่นแหละค่ะโบกมือให้กล้องหน่อยอ่า
นี่ครับแม่ อ่าครับถ่ายรูปกันครับ นี่ฮะไม่ต้องมองจากไหนฮะนี่ฮะใช่ครับใช่ครับที่จับปากอยู่นั่นแหละฮะ
<chuckles> นี่ครับ กระเป๋าชมพูทั้งคู่นั่นแหละครับนี่ครับโบกมือให้กล้องเลยครับ
นะฮะกระเป๋าชมพูทั้งคู่นะครับอ่าโบกมือหน่อยฮะเออโบกมือหน่อยหันทางนี้เลยหันหันซ้ายซ้ายซ้ายนี่แหละฮะนี่แหละใช่เลยครับ
เออ โอ้โห <chuckles> นี่ครับ
เข้ากล้องพอดีเป๊ะฮะโอ
โอ้โห้
ย
เอ้ยน้องหมวกแดงนะครับ ที่ถือพัดลมอยู่ครับ <chuckles> น้องหนูน้อยหมวกแดงรองเท้าแดงนั่นแหละครับ โอ้โห นี่น้องน้องสองคนครับที่นั่งอยู่เสื้อเสื้อสีชมพูครับที่นั่งขัดโทรศัพท์อะไรอยู่สักอย่างครับนี่
นี่ครับ ครับนี่
โบกมือให้กล้องหน่อยได้ไหมครับ
เออขอกล้องครับ
โอ้โหเชียร์ทีมไหนครับเดี๋ยวแอตต้นอยู่ด้วยเดี๋ยวแอตต้นจะช่วยอ่านปากครับ
เออนะ
<laughs> ทีมอะไรนะครับ สุพรรณไม่มีเหรอ
สุวรรณ
สุวรรณเหรอสุวรรณโอ้
สุวรรณสุวรรณ
นี่ครับโอ้โห
โอ้ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเชียร์กัน
โอ้โห ดีใจคอจะไปถ่ายบอลกันเลยหรือไง